แกเอาจังล่ะ
โห เอา โอ้ไอ้นี่มันเหมาคนเดียวสี่ชิ้นเลยทุกคน
กัดเริ่มหงุดหงิด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
สวัสดีคนดีสวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับเกม Arena Breakout นะครับแล้วผมจะมาโชว์เทพนะครับสำหรับคลิปนี้นะคือเราเล่น เอ็ม พี เอ็กซ์ ไปหลายเกมแล้วนะเดี๋ยวเรามาเล่นปืน meta ที่เขาเล่นกับไนท์กันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ แอล อาร์ ดี เอ็ม อาร์ วัน นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งผมก็จะทยอยลงคลิปมาเรื่อยๆนะครับนะสำหรับ map ของ Airdrop สีทองนะครับทุกคนหรือว่าของแดงสี่ชิ้นนั่นเองนะครับนะอย่างคลิปนี้ก็นานแล้วเดี๋ยวทยอยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็เสียงซีรีเนี่ยคือผมยังปิดให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปดองเนาะคือถ้าคลิปใหม่ๆเนี่ยคือผมปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ขอทยอยลงพวกนี้ก่อนละกันนะครับส่วนคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะเอามาแทรกขั้นกลางแล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ คลิปนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับทุกคนนะ แต่นี่ผมวิ่งคนเดียว
Attack! Watch this location.
สู้ผมสุ่มตี้ดีกว่าผมจะได้สบายใจ
ห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดดูบันเทิงแน่
วิ่งแล้วมันสบายใจไงมันรู้ว่าแบบมันไม่มีใครตามเราอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้มันขึ้นนู่นวะ คนดูว่าไนไหมครับ เกิดนี่เราต้องตีเราต้องตีจริงๆอ่ะไอหอเนี่ยหรือไม่ก็ไปดัก พอมันไหลลง แต่ผมว่าตีอ่ะดีสุดแล้ว
Ten seconds later.
เฮ้ยมีอยู่มีอยู่ ถอดในแล้วกัน ปลอดภัยไว้ก่อน
Watch this location. Enemy here!
คาหัวเลย
หมด ตี้ไงแล้วหมดตี้เลยไง ไอ้เหี้ยคาหัวหมดเลยอ่ะครับ
ออกออก แกเอาจังล่ะ
โห ไอ้เหี้ยนายยุทธสี่เลยทุกคน ไอ้เหี้ย
ทามมิ่งดีจัด
นายยุทธสี่เลย เหี้ยนายยุทธหมดเลยทุกคนครับ สวยแล้ว สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมหรือเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ wizzard gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะผมเซฟสี่ช่องในเพียงหกสิบแปดบาทนะครับส่วนหกช่องในหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ
รีตัวบิดเลยแอบกันต้นเกม
รียากอยู่นะ ผมต้องรีซ้ายอะโอ้ซ้ายมันมีไอ้นี่ ไม่ได้อะรีไวไม่ได้เดี๋ยวเราเราต้องอยู่นี่แหละแล้วก็รอแบบสักเหลือสักยี่สิบนาทีค่อยวิ่งไปออกไหมถ้าเอาชัวร์นะ แต่ถ้าไม่ก็
มีคนดักออก
แต่ถ้าไม่ก็เรียบร้อยอะถ้าไม่ก็ต้องไปวัดใจอะถ้ามีก็คือแตกร้อย
รอเวลาก่อน
เอาไงดี รอถ้าเอาชัวร์ๆเลยคือต้องรอเพราะว่ามัน
ใช่ถ้าชัวร์ต้องเดินช้า
คือมันมีเสียงตรงนี้ไงทุกคน
ออกไฮ
ตรงที่เราอยู่อ่ะ มันมีเสียงไง ประเด็นอ่ะ ยังไงก็ตายร้อยผมมั่นใจเลย
รอมันเดินไป airdrop
ใช่ใช่เนี่ยไอไอเขาเนี่ยเราต้องรอมันเดินไปก่อน ไม่งั้นยังไงเราก็ตายเว้ยเพราะเขาอยู่มุมสูงอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนกู แม่ง โอ้โหขอร้องเพื่อนขอร้อง อย่าเออ ไอ้เหี้ยขอร้องล่ะ อย่าเป็นคนอย่างนี้
พิมพ์บอกมัน
ถือว่าพี่ขอ ไปให้เพื่อนดีกว่า
สาวใหญ่เลย
เออนั่นแหละเอาตัวนั้นไปมึงอะเออ เฮ้ยเฉยจ่ายสวยก่อนแม่งเอ้ยไม่งั้นเดี๋ยวของหายแน่เลย จ่ายสวยก่อนจ่ายสวยก่อน เชี่ย มันไม่มีเป่าซ้อนเนี่ย ลา สี่ล้านเจ็ดเออนี่ไงนะครับท่านผู้ชม อืมเกิดไหนนี่เกิดหน้า
เราว่าคนดูชวนกัด
กูงัดหลังเลยละกัน มาเวอร์เลย ไหนเถอะสาธุมา สายมันแปลกๆว่ะโอ้ยแคปเจอร์การ์ดกู
เมฟเกาะสวรรค์เหรอครับ
อันนี้แมปนอนครับ
A few moments later.
This location.
ดูดเยอะเลยตื่นเร็ว
โอ้โห
Hold this position.
ดูมันพูด
มันแอบกัน
มันมีกระโปรงแล้ว
เล่นเกมเก่งรู้ทุกมุม แต่ทำไมหญิงหลอกไม่รู้ครับ พี่กัด
โอ้โห
มันติด
ไอ้เคียนี่ กูจะไปรู้ไหมล่ะ ไม่ไม่ได้โดนหลอกเว้ยเขาเรียกว่าแกล้งโง่เว้ย เนี่ยเม็ดเดียวเท่านั้นแหละ first shot ก็เข้าที่หัวน่ะ เคยเห็นหรือเปล่า แบบเม็ดเดียวเองนะ
ลองสวดอิติปิโสดูครับ
เขาเรียกว่าลากหัวคมๆอะครับน้องๆรู้จักหรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ย
พี่ซื้อตัวมันเท่าไหร่ เขารู้ไงพี่เขาเลยแกล้งรัก
Five minutes later.
ก็วิ่งขึ้นมาสิเพื่อน
Watch this location.
มันยากตรงไหนวะเพื่อน เนี่ยมันยากตรงไหนวะ มันยากตรงไหน มันยากตรงไหน เออแค่นั้นน่ะ
จัดฉากชัดๆ พี่ยิงลูกค้ามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้า นี่ก็จะให้เขาเป็นลูกค้าอย่างเดียวเลย
ยากตรงไม่เก่ง
เอาใหญ่แล้วเว้ย ใส่ไหนดีกว่าเว้ย เดี๋ยววัดวัดวัดนู่นดีกว่า วัดบนเขาดีกว่าเว้ย
ถ้าคนปกติหันยิงแล้วนี้ทีมงาน
โอ้โห
อยากโดนละลายคลังว่ะ
เนี่ยไง เนี่ยไงไอ้การมันให้คมๆเลยไง
ยิงไปยังครับ
นี่ไง ทีเดียวพอทุกคน
ฝากยิงคนเยอะๆด้วยจะได้เก็บศพฟรี
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเคลียร์แมปให้เลยครับแต่อย่ามายิงผมนะถ้าดัก stream นะ เดี๋ยวผมยิงให้ครับ
อันนี้ก็ทีมงาน
โอ้โห บอทเมื่อกี้ <laughs> กูจะเอาทีมงานมาแบบเป็นบอทเป็นทีมงานกูได้เหรอ
จัดฉากยืนนิ่งๆให้ยิง
ไม่ใช่มันเป็นบอท อุ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ใจกูแป้วเลยยัดเป็ด <laughs> ตกใจหมดเลย เหี้ยขวามันมีคนทุกคน
ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา
อุ้ย ไหนเอ็กไอ้เหี้ยดีนะมันไม่ยิงผมอ่ะ กูเกือบตาย ไอ้เหี้ย ไปเถอะเพื่อนอย่าอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่งั้นกูว่าเราตายกันแน่
A few moments later.
อย่าให้กูรู้แมปนะมึง แม่ง
กด Space Bar
เออ spacebar แล้ว
ตั้งไอวอลก่อนสิ
<laughs> ไอ้กูปีนไอ้บอไอ้เหี้ย
มิสมา
ไอ้เหี้ย กูตายยัง ยังเว้ย ไอ้การก้าวชีวิตแค่นั้นแหละ
ยิงต้องคอมงมต้องนาน ไอวอลต้องไว
ไอ้เชี่ยไม่ตาย
อันนี้ทีมงานนะครับ คนดู
ตาย มาว่ะ มาดิไอ้เหี้ย
มีแต่คนบอกจัดฉาก ห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ของแดงกูไปหมดแล้วไอ้นั่นมันไม่ใช่ไนท์เหรอวะ ไอ้เหี้ยผมก็นึกว่าไนท์
หมดตี้ จัดฉากนะนี้ ใครจะไหวกับน็อต
โอ้ เออมันตีกันเอง
เขาไม่ยิงเลยอะ
มันตีกันเองมันไม่ใช่ไนท์ไง
ตัวบนเก็บไป
ผมนึกว่ามันเป็นไนท์เว้ยโหถ้าผมรู้มันไม่ใช่ไนท์มันตายสามตอนมันเก็บ airdrop แล้ว ตรงนู้นตีกันแล้วก็ เหมือนจะชุบหรือเปล่า
มีแต่คนบอกจัดฉาก ห้าร้อยห้าสิบห้า
มันจัดฉากได้ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนละ คนดูมันมั่ว ตาย คมไง ไอ้การให้คมคมอ่ะมันนอนดมกาวอ่ะคนดูรู้จักปะ
จะรั่วห้าร้อยห้าสิบห้า
แม่ง มือกูสั่นหมดละ มือกูสั่นหมดแล้ว หมดยัง
ตัวนั้นอะมีของแดง
หมดยัง ฮัลโหลหมดยัง ไอ้เหี้ยมันผุดโอ้ผุดมาสามตัว
คือไปหาบอทใส่เซ็ตจากไหนครับ หมดแล้วโดเนทไปหมดแล้ว
อุ้ย เอ้ามีคนตาย นี่ไงคาหัวไปดิ เอาไปอีกหนึ่งตัว มาดิโผล่มาดิ โผล่มาดิ โผล่มา ไอ้เหี้ยงโผล่มาดิ
ไหนไหน
ตาย
เอาว่า นึกว่าเทพเจ้า ไหน
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ตั้งไอวอเร็ว
ไอ้เหี้ยตัวท้ายหมอบอยู่ไหนวะ
ไม่ทันนะครับ
เอ้าตัวท้ายไปไหนวะ แชท ตัวท้ายตายเหรอ ตัวท้ายตายเหรอ ฮะ ตัวท้ายตายเหรอ กูยิงตายเหรอ
ฉีกขวาไปแล้ว ไม่ มันสะดุดหินล้ม อยู่หนึ่ง
กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
ฉีกขวาไปแล้ว
ว้าว แล้วไหนคาหัวไปก่อนสองหัว แค่นั้นละ แค่นั้นแหละ
แอคเลย เก็บยังไงหมด
กระสุนหมดแล้วนะเฮีย ขออนุญาตเล่นเฮดโฟไปก่อนแล้วกันนะ พอดีกระสุนไม่มีแล้วน่ะ
ทีมงานเยอะนะครับเนี่ย
โอ้โห
ไฮไลท์ต้องเข้าแล้ว ไหนบอกพอสองกอง
ยิงไม่โดน ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหนู
พาฟาร์มหรอครับ
ไง ไม่ใช่ครับ เชื่อ
เตือนดอกจัน
เชื่อป่ะผมไม่ได้สักศพอะเพื่อนเก็บไปหมด ผมไม่ได้หรอกของแดงอะเพื่อนมันเอาไปหมด
บอกแล้วสองกองไม่พอ บนเขาก็ไนนะ
ดูดิเพื่อนมันมาหมดแล้วอะ โอ้ยเหี้ย
วันหลังเอามาหกกองเลยนะ
หกกองเลยเหรอ แล้วกูจะใส่ไหนใส่เซฟยังไง
กัสคุงพุ่งลงคลอง
<laughs> เฮ้ยเพื่อน ซิปโป้พี่ชายคุณเป็นตำนานตัวจริงนี่
ด่ามัน น่าจะทีมงานทีมใส่เกาะสี่ลงมาให้
<laughs> โอ้ไม่ใช่ครับคนดูมั่วอีก
ไปล่างดึงกระเป๋าตัวแอร์
เนี่ยเพื่อนบอกว่า คุณคือตำนานเพื่อนบอกอย่างเงี้ย อ้าวเดี๋ยวนะตำนานเฮียอะไรเพื่อนกูตายหมดแล้ว คนดู ไอ้เหี้ยเพื่อนตายหมดแล้ว
สั่งให้ทีมงานชมอีก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เพื่อนกูตายหมดแล้วคนดู
ใช่ ใช่ผมว่าจากฉาก
ไม่ได้จัดฉากครับ มันจะจัดยังไงวะจัดฉาก ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายนี่
ให้ทีมงานยิงเพื่อนหรอ
อ๋อไอตัวไอตัว เอ เอ็กซ์ ไหนไอตัว เอ เอ็กซ์ ไหนนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ได้กี่หัว
ได้สองหัวครับ
เอวันจะทำพิษไหมนะ
<laughs> โอ้ตัวหนักกว่าไม่พิ้วอ่ะทุกคน กูเจอคน
เปิดจองไหม
ฮะ
ใช้เพื่อนเป็นโล่
เปิด เปิดจองคือยังไงครับผมไม่ได้
จอย
ไม่ได้ทำอ๋อเปิดจอยไม่ได้เปิดครับ เรียกกูฉีกแล้วกันนะคนดูนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราฉีกซ้ายนะครับทุกคนผมว่าตอนนี้เราต้องเคลียร์แมปว่ะ ไม่มีทางอื่นแล้ว โอ้โหตายตายตาย
ให้เพื่อนมา กระสุน
โอ้ยนึกว่าจะไม่ตายเฮดโฟ
เพื่อนหลวงพ่อกันสยิงคม
โอ้นี่ เอ็ม พี เอ็กซ์ ดึงแมปไว้ทุกคน นึกว่าเข้าหัวไม่ตาย
ห้าวัน เอวันลูกพ่อกัส
เออ
ไม่เปิดครับ เพราะทีมสุ่มเป็นโล่ให้ผม
<laughs>
ผมจากเคลียร์ยากอยู่เยอะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วกัสจัดให้คมคม
เออเหมือนนอนดมกาวอ่ะ เอ้าไหนเพื่อนว้าไหนเพื่อน ว้าไหนเพื่อนกูได้ไหนเพื่อนเอามาเล่น ยาฮู เอาไหนเพื่อนมาเล่นเอาไหนเพื่อนมาเล่น
แอตต้าหนึ่งเขาปั่นครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า หมดแมปไปดิ พิ้วพิ้ว ดูดีหลอกให้เพื่อนไปตาย
ไม่ใช่ครับ
ดูดูทำ
เอ้า ขอบคุณนะพี่ชายอ้าวมันคิดว่าผม save ไนท์ให้มัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ brother ไม่เป็นไรนะ bro
ดูดูทำ
อ้าวอันนี้ศพ อ๋อนี่นี่นี่ผมยิงไว้ตรงนี้ คาหัวไป คาหัวไป โอ้โหไม่เข้าหัวว่า
มีแต่คนอคติ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้เหี้ย
ไปไปหาของแดง
เออรู้แล้วรู้แล้ว แต่ตัวนี้ไม่ใช่ เอ เอ็กซ์ นะเว้ยมันยังไม่หมดนะเดี๋ยวเราเช็คข้างบนก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คข้างบนก่อน แป๊บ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 เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันเนาะ
เพื่อนครับ save ให้ไม่ได้ผม save สอง
<laughs> เพื่อนกู save ไม่ได้นะ save สองเพื่อน
หลอกให้เพื่อนตายรวยคนเดียว
ผมไม่เคยทำอย่างนั้นนะครับคนดู
A few moments later.
เพื่อนกูโดนอะไรตายอ่ะ เพื่อน ไม่ได้ไปยิงคนเนี่ยมันมัน เอเอ็กซ์อยู่ไหน
ตัวนั้นมีของแดง
เอ เอ็กซ์ อยู่ไหนเว้ยคนดูหา เอ เอ็กซ์ ก่อนดิ
เก็บของเลยไม่เป็นไรไม่ใช่ในเรา
เออรู้แหละแต่ก็ตอนนี้เราแวงอยู่ไงหมายถึงว่ามันยังมีคนอีกนะเนี่ย เนี่ยมีของแดงแน่นอน นั่นโอ้ของแดงก็เหี้ยละ ปืนอะไรเนี่ย
อย่าเสียงดังตกใจ กัสวินนท์
โอ้
ตัวนั้นอ่ะ
ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะ ตัวนู้นน่ะ ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะตัวไหนน่ะ
ล้อเลียน
<laughs> กูจะตายไหมเนี่ย
ล้อเลียนคำว่าเรียบร้อย
กูจะตายไหมเนี่ยคนดู
ไม่รอด หน้าหมั่นไส้จริงๆ
เอา โอ้ไอ้นี่มันเหมาคนเดียวสี่ชิ้นเลยทุกคน
กัดเริ่มหงุดหงิด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้เชี่ยนี่แม่งอุบอิบมันเหมาเลยมันเหมาคนเดียวหมดเลย <laughs> ไอ้เชี่ยนี่มันเก็บสี่ชิ้นเลยเหรอ มึงนี่มันโลภมากจริงๆ
ออกออก
เอาออกเลยเหรอ
ไปบิดคมคมเหมือนนอนอดก้าว ออกเลย บิดเลยยะ
ขอเก็บ เอ็ม เค แป๊บนึงแล้วปืนกูอะทิ้ง
หลอกเพื่อนตุยรวยคนเดียว หิวอีก
ทิ้งปืนผมเลยเหรอ
ออกออกเดี๋ยวไม่ได้ออก
ไม่แล้วทิ้งปืนผมเลยเหรอ ตอบผมสิ ตอบผมสิ แล้วคือปืนผมอ่ะแสนเก้าฮัลโหล
ทิ้งเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
ทิ้ง
โอ้โห ทิ้งเหรอ
วิ่งตัวเปล่าออกเลย ทิ้งเลย ตัวหนักแล้วถอดไหนเพื่อนทิ้ง
โอ้โห
แค่แสนเก้า
โอ้โห
ของแดงสี่แสนไปปืนสองกระบอก ทิ้งดิรอไร ทิ้ง
อ่าอ่าทิ้งก็ทิ้งทิ้งก็ทิ้ง
A few moments later.
เฮ้ย
มีคนวิ่งตาม นั้นน่ะ เอ็ม พี รับมันไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว อุ้ย
เอวันลูกพ่อกัดเกือบทำพิษ เสียงสวรรค์
โอ้โห
เสียวแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย อุ้ยลั่นยาวๆ
จะรอดหรือจะร่วงครับ ท่านผู้ชม
เฮ้ยเจอ ตาย
อย่าไปหยอง
ตายปะวะ ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ แม่งเอ้ยกระสุนหมด
ไม่ตาย
แม็ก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 
ออกออก
เออกำลังออกนี่ไง ก็โดนดักทางออกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
บิดดีกว่าจังหวะ แกเก็บลูก เอ็ม หกสิบเอ็ด มาอยู่ไม่ใช่
เฮ้ยไหนคาหัวเหรอไอ้ตัวเนี้ย
ถ้าตายโทษคนดูอีก
อ๋อไม่ใช่
ชิดกำแพงไป
โอ้ย ขอมือหนึ่งวะ
ใช่ ใช่ทิ้งไหนเพื่อนเลย
อ๋อมันโดนรู้ไปแล้วอ๋อไอตัวนี้ เอ็ม พี เอ็กซ์ จุจะจะจุจุจะจุจะจะจุจุจะจุจะจะจุจุจะ อินี่มานี่ไม่นี่โม อีคนละเพลงเลย นิดเดียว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 
รอดรอด
นิดเดียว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  นิดเดียวหมายถึงเข็มกลัวเหลือนิดเดียว เฮ้ย
มองขวาด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ห้ามกรี๊ด
เฮ้ยรอด
แต่
กูรอด หรือเปล่า เฮ้ยกูรอดกูรอด รวย รวย
รอดว่ะ
รวย รวย
อย่ากรี๊ด
สี่ล้านไง